โบราณอาจารย์ท่านเสนอสูตรอายุยืนไว้ 5 ประการนะครับ ว่าถ้าทำครบทั้ง 5 ประการ ชีวิตก็จะเบิกบานอายุยืน ประการที่ 1 มีวาสนาเป็นทุน คือมีปุพเพกตปุญญาตาทำบุญมาดี เกิดมาชาตินี้จึงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย เรียกกันว่าไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใคร เป็นต้น มีวาสนาเป็นทุน ประการที่ 2 มีบุญเป็นยา ทำบุญเป็นนิจ อธิษฐานจิตเป็นประจำ อโหสิกรรมแก่ทุกคน สร้างกุศลอยู่ตลอดเวลา เป็นยารักษาชีวิตได้ วัดก็เข้า พระสงฆ์องค์เจ้าก็ไหว้ ทานก็ให้ ศีลก็รักษา ภาวนาก็เจริญ ไม่เพลิดเพลินอยู่ในเรื่องของอบายมุข แต่รักษาจิตให้ใส รักษาใจให้เป็นบุญกุศลอยู่ตลอดเวลา ให้ทานก่อนจะกิน รักษาศีลก่อนจะไป ทำจิตใจให้สงบก่อนที่จะเข้านอน เป็นต้นนะครับ ประการที่ 3 มีเมตตาเป็นบ้าน มีเมตตาธรรมสม่ำเสมอ แผ่เมตตาอยู่ตลอดเวลา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด มีเมตตาเป็นบ้านนะครับ คุ้มแดดคุ้มฝน ความทุกข์ก็เข้ามาไม่ได้ ความเดือดร้อนนอนทุกข์ก็ไม่เกิด ประการที่ 4 มีลูกหลานเป็นผ้าห่ม เพราะลูกหลานกตัญญูกตเวที มีลูกดีก็เป็นสีสง่าหน้า ญาติวงศ์พงศาก็ผ่องใส ทั้งชาวบ้านร้านถิ่นที่ใกล้ไกลก็ตั้งใจสรรเสริญเจริญพร หน้าชื่นตาบานอยู่ตลอดเวลา ลูกหลานเหมือนกับผ้าห่ม ให้เกิดความอบอุ่นชุ่มชื่นเย็นจิตเย็นใจนะครับ ประการที่ 5 มีอารมณ์สดชื่น รู้จักมองโลกในแง่ดี รักษาจิตให้ใส รักษาใจให้สุขอยู่ตลอดเวลา ถือคติว่าเวลาใดถ้ามีมารอยู่ในจิตจะหงุดหงิดตลอดไป แต่ว่าเวลาใดมีพระอยู่ในใจเราจะแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับ มีวาสนาเป็นทุน มีบุญเป็นยา มีเมตตาเป็นบ้าน มีลูกหลานเป็นผ้าห่ม มีอารมณ์สดชื่น อายุยืนอย่างน้อยเกิน 100 ปีนะครับ